ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมี 6 วิธีในการใช้เวลาทุกนาทีอย่างคุ้มค่านะครับ ก็คือ 1. เป้าหมายชัด เราจะต้องวางเป้าหมายชีวิตให้ชัด วางแผนเพื่อที่จะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ 2. พัฒนาสิ่งที่ตนถนัด เราจะไม่ตามคนอื่น ภูมิใจในสิ่งที่ตนเองมี เต็มที่กับพรสวรรค์ ฝึกทักษะให้กลายเป็นความชำนาญ หาสิ่งพิเศษในตัวให้พบ 3. ตั้งเวลาให้กับสิ่งที่เราชอบ เราจะต้องแบ่งเวลาอะไรที่ควรทำก่อน อะไรที่ควรทำหลัง พยายามทำตามที่จดไว้ จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น เสร็จกับทันเวลา 4. หลีกเลี่ยงการเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ เราจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ เราจะต้องกล้าปฏิเสธ อย่าให้ความเกรงใจทำให้เราต้องสูญเสียเวลาไป โดยไม่ใช้ประโยชน์ 5. ลงมือปฏิบัติให้ถึงเป้าหมาย ขยันให้มากพอให้สอดคล้องกับเป้าหมาย เป้าหมายที่เล็กน้อย ย่อมต้องการความขยันที่เล็กน้อย เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้ความขยันที่มากพอสำหรับเป้าหมาย 6. สร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เราอย่าหยุดเรียนรู้ เราจะต้องหมั่นพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ